วันนี้เราจะมาพูดกันถึงข้อแตกต่างนะครับในระหว่างจำเลยให้การปฏิเสธกับจำเลยให้การรับสารภาพรับสารภาพในคดีอาญานะครับ ในกรณีที่จำเลยให้การปฏิเสธเนี่ยศาลจะต้องสืบให้ได้โดยปราศจากข้อสงสัยนะครับ ว่าจำเลยเนี่ยได้ได้กระทำความผิดตามฟ้องจริงหรือไม่นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับศาลจะต้องยกประโยชน์ในความสงสัยให้จำเลยด้วยการยกฟ้องนะครับ แต่หากในกรณีที่จำเลยรับสารภาพ หากเป็นคดีที่อัตราโทษจำคุกนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยไม่ถึงห้าปีนะครับศาลสามารถพิพากษาได้เลยโดยไม่ต้องสืบพยาน แต่หากเป็นกรณีความผิดที่กฎหมายกำหนดอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำไว้นะครับ ตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปหรือโทษสถานหนักกว่านั้นศาลจะต้องสืบอาอาจจะแค่เพียงสืบเพื่อให้เห็นว่าจำเลยในกระทำความผิด แค่มีหลักฐานนิดหน่อย หรืออาจจะแค่มีมูลหรือแค่รับฟังได้นะครับศาลก็สามารถพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างนะครับจะต่างกันตรงที่ว่า จะตัวจำเลยนะครับให้การยังไงถ้าจำเลยให้การปฏิเสธ ศาลจะต้องสืบให้ได้โดยปราศจากข้อสงสัยนะครับแม้ หลักฐานนะครับอาจจะรับฟังได้นะครับถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากมีเหตุสงสัยเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศาลก็จะต้องพิพากษายกฟ้องแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าจำเลยให้การรับสารภาพแม้ศาลจะสืบว่าอาอาจจะมีหลักฐานนะครับเพียงพอเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับว่าจำเลยเนี่ยได้กระทำความผิดจริงหรือไม่ศาลก็สามารถพิพากษาลงโทษได้นะครับตามที่จำเลยให้การรับสารภาพ หากมีข้อสงสัยนะครับหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้ามาสอบถามกับผมได้โดยตรงนะครับ